ใครจะให้ นี่
เอาวนอีกวนอีกเอาวนน่ะวนก่อน
วนครบ8 รอบก่อนแล้วค่อยได้กิน
ตะกี้ก็เพิ่งกินไปแล้วสามชิ้นละ
อืม
ไม่คือมันเยอะ
อืม
ไอ้มีขนมสี่เหลี่ยมไหม
มี
เออเดี๋ยวแบ่งให้มะขามหนึ่งชิ้นเลย เอาวนไปวนวน เอายืนหน่อยยืนหน่อย ทางนี้
อันนี้อันนี้
อืม
ชูอ่ะชูอ่ะชู
เล่นต่อสู้กันเล่นต่อสู้กัน
ชูดิชูดิชูดิชู
นี่อันนี้เวลาอีแม่ไม่อยู่อีแม่ไปทำงาน ไปอยู่กับน้ายุ้ยมั่งน้าแยมมั่งอ่ะ หนีหนี อันนั้นอันนั้นนั่นอยากกินขนมมา ตะกี้กินไปแล้วสามชิ้นแล้วน่ะ
อืม
ไปให้มันเยอะ ดูมัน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 อันนี้ก่อนนี้ ตั้งหลัก
ขนมอยู่นี่ไงจ๊ะ
อันไหนอันไหนตั้งหลักตั้งหลักแหม
เอ้ย มาเร็วมารอบนี้คือจริงๆนะ
ห้อง ต่อสู้ก่อนต่อสู้อีกทีหนึ่งก่อน ตะกี้กินเวลาเล่นต่อสู้ออกกำลังกายกัน
ชูเราอ่ะฮะชูเราอ่ะฮะชูอ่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 ะจับตูดจับตูดจับตูด ชูอ่ะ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  โอ้ย โอ้โหโมโหโมโหโมโหโอ้ยโมโห
ลอง โอ้ถ่ายไปตั้งแต่เวียนหัวแล้วเนี่ย กระโดดจู่โจม กระโดดเลย
ล้ม
หนีละ หนีเก่งห้องไหม
นะ ขนม มามาเดี๋ยวให้อีกชิ้นหนึ่งมามามาพอแล้วเหรอ
เอามาห้องมาเฮ้ยอย่าไปแงะกระเป๋านะ
มานี่มามามาพี่ให้แล้วเนี่ยพี่ให้แล้วมา นี่เล่นตัวมาเร็วมาเร็ว
เอาแบงค์ขึ้นมาขามหนึ่งชิ้นกันไป
โคโค่มาโคโค่มา
โค
เอ๊ะ
ไปลืบกล่องผ้าของนะ
มาแล้วมาแล้ว มามาเลยมา